ก่อนที่น้องๆสุดหล่อเท่จะไปรับชมคลิปสุดเกเรกันพี่ขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ
เอาให้ถึงพันไลค์ไปเลย
และถ้าไม่กดก็
ผมขอแล้วครับกดเถอะกดเลย
เอามาไม่ต้องพูดอะไรให้มากความนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วยอดวิวของเรานั้นก็น้อยมาก
เฮ้ยขำแห้งกันเลยละมึง
และเจ้า DZee ก็จะไปเกณฑ์ในโลกของแอนิเมะตัวน้อยกันและไปดูกันซิว่ามันจะ
ร่อยแค่ไหน
ถ้าพร้อมกันแล้ว
เริ่มได้ ข้อแหกตายเลยไหมครับพี่น้อง
เมื่อเข้ามายัง map ผมก็ได้ spin เพื่อรับของขวัญและตอนนี้เจ้า DZee ของเราก็มีหนวดสุดเฟี้ยวอยู่ด้วย
เพราะว่าเรานั้นอยากที่จะเป็นราชาแห่งโลกนินจาไงล่ะหนวดอะไรของมึงล่ะเนี่ย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้รับเพชรจนเรานั้นมีเพชรถึง ห้าหมื่น เพชรกันเลยแหละ
โอ้โหสุดยอดเลย
และเราก็ได้ไปดูที่ summon ว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้างและมันก็มีเจ้าผมขาวอยู่ตัวหนึ่ง
ไอ้หน้าเบลอตัวนี้มันใครวะ
อ๋อเราจำได้แล้วมันก็คือโอบิโตะไงล่ะครับพี่น้องด้วยความอยากได้อยากโดนผมก็เลยจัดการสุ่มเข้าไปทันทีแต่พอสุ่มๆไปเราก็ไม่
ได้มันมาเลยครับ
แถมตังเขียวของเราก็หมดด้วยเจ้า DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้วิ่งไปหาอีลุงคนหนึ่งเพื่อที่เราจะแลกเพชรมาเป็นเงินเขียว
จำนวน สามพัน เหรียญเลยล่ะครับ
ว่าแล้วเจ้าซีก็จัดการสุ่มกระหน่ำทันที
แล้วทำไมมันได้แต่เจ้าหนวดดำเลยวะเนี่ย
แต่แล้วในที่สุด
เรานั้นก็ได้เจ้าโอบิโตะมาแล้วสักทีเว้ย
ถือว่ายังไม่เกิดสักเท่าไหร่นะรอบนี้ว่าแล้วเจ้าซีก็จัดการใส่มันเข้าไปในทีมงานของเราแต่ตอนนี้เจ้าซีก็
ยังไม่รู้ครับ
ว่าเจ้าโอบิโตะมันต้องอัพราคาอะไรเท่าไหร่และ damage ของมันจะร้อยแค่ไหนกันพี่แกก็เลยวิ่งเข้าไปในโหมด training เพื่อที่จะทดลองวางเจ้าหน้าขาวกันดูซึ่งเจ้าโอบิโตะมันก็ต้องใช้เงินอัพมากพอสมควรเลยและเราก็ได้ลอง spawn มอนมาดูครับว่าเจ้าโอบิโตะมันแจ่มแมวแวววับหรือเปล่าและเราก็ต้องตกใจ
ใจละเว้ยเพราะว่าไอ้หน้าขาวมันอัพแพงมากเลยละมึง
แต่ระยะการโจมตีเวลารวมถึง damage ก็พอใช้ได้
ได้อยู่นะ
นี่เจ้าโอบิโตะทำไมแกอัพ
แพงจังเลยวะก็คนมันแรงก็ต้องอัพแพงไว้ก่อนดิเอาเลยอีดอก
เจ้าซีก็เลยจัดการอัพเวลให้กับพี่แกเพราะว่าเรานั้นจะเริ่มลงอินกันแล้วล่ะครับและเมื่อจัดการทีมงานตัวน้อยกันเสร็จพี่แกก็ได้ไปลงในโหมด infinity ทันทีซึ่งเราก็ขอมาแบบคนเดียวเฟี้ยวงอกันก่อนเลยแล้วกันแรกๆมาก็เหมือนเดิมครับนั่นก็คือเราต้องฟาร์มตังกันก่อน
ไม่บอกเขาก็รู้แล้วเพราะว่า
และเรานั้นก็ได้วางเจ้าโอบิโตะลงไปเป็นตัวเริ่มเกมและมันก็ทำหน้าที่ได้ดีแหละครับไม่มีตัวไหนผ่านมาได้
เลยอะบองตง
เจ้าโอบิโตะก็ได้ทำหน้าที่ของมันต่อไปจนมาถึงรอบที่แปดและพี่แกก็ได้วางเจ้าตายเหี่ยวไปเพื่อว่าตัวแอมันจะโผล่มาอะไรงี้
หัวใจอายร้องว่าโดดีดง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 เอ้าดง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 คนละเพลงอะไรพี่นาง
และพอมาถึงรอบที่สิบสองผมก็ได้จัดทีมงานใหม่กันสักนิดหน่อยและเจ้าซีมันก็เพิ่งมารู้ครับ
ว่าเรานั้นไม่ได้พาตัวบัฟมาเลยละนี้
ลืมได้เยี่ยงไรซึ่งในอินครั้งนี้ผมก็คิดว่าเราน่าจะอัพเจ้าโอบิโตะให้ max สักตัวก็พอนะครับ
เพราะว่าพี่แกนอัพแพงเหลือเกิน
จากนั้นเมื่อมาถึงรอบที่สิบเก้าเจ้าซีก็ได้จัดการวางเจ้าอิจิโกะและได้อัพเวลให้กับพี่แกไปทุกๆตัวด้วยและเราก็ได้มาอัพเจ้ามาดาระจนมันนั้น max ไปเพื่อให้พี่แกได้โจมตีใส่พวกมอนก่อนเลย
ตูมตูมตายห่าตายโหงเลยไหมล่ะพี่น้อง <laughs> บางทีกูก็รู้สึกอุบาทกับหนวดกูเหมือนกันนะเนี่ย
เจ้า DZee และทีมงานตัวน้อยของเขาก็จัดการพวกมันกันต่อไปและเราก็ได้ตามบัฟให้กับพวกน้องแกทีละนิดสองนิดไปด้วยเอาจริงๆนะครับในการลงอินแต่ละครั้ง
แม่งกินเวลาชีวิตมากพอสมควรเลยล่ะครับ
ถ้า wave สูงๆนี่บางทีปากันไปเป็นชั่วโมงเลยแหละ
ฮ่าซีเฟียนยาบาบาเดนชีวาวา
และในระหว่างที่รอทีมงานตัวน้อยของเราผมก็ขอถามเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนดีที่สุดในการลงโหมด Infinity
กันล่ะครับเม้นมาได้เลยนะจ๊ะ
ว่าแล้วเราก็สามารถข้ามผ่านความแข็งแกร่งของพวกมอนจนมาถึงรอบที่หกสิบได้อย่างสบายและเจ้ามาดาระกับเจ้ามิฮอกก็ยังกระหน่ำใส่พวกมันต่อไปส่วนโอบิโตะของเรานะเหรอ
ก็นะผมขอไม่พูดละกัน
จากนั้นเราก็สามารถมาถึงรอบที่เจ็ดสิบได้และพวกมอนมันก็เริ่มที่จะอึดขึ้นและเราก็ได้เห็นด้วยครับว่าเจ้าโอบิโตะมันมีพลังเทวีสุริยาที่จะทำให้พวกมอน
ติดไฟด้วยแหละอ่ะเฮ้ยมีพลังแบบนี้ก็ดีงามเลยสิจ๊ะ
เจ้า DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้ต้านพวกมอนต่อไปเรื่อยๆแต่แล้วพวกนักวิ่งมันก็หลุดมาได้แล้วเว้ย
เราก็พยายามโจมตีใส่มันเต็มที่
และมันก็เละเป็นขี้ไปได้แต่เมื่อรอบแรกผ่านไปโดยไม่ทันได้พักไอ้นักวิ่งมันก็ได้โผล่มาอีกตัวแถมเราก็โจมตีมันไม่ทันจนบ้านของเรา
แตกในรอบที่เจ็ดสิบแปดไปเลยล่ะครับนี่ไงผลของการไม่เอา buff มาละมึง
ผมก็ได้ออกมาตั้งหลักกันสักหน่อยและเราก็ได้ไปดูที่ summon ด้วยแต่ตัวที่โผล่มาเรานั้นก็มีแล้วล่ะครับแต่แล้วเจ้าแมลงสาบมันก็โผล่
มาแล้วเว้ย
และพี่แกก็ได้มาขอยืมซาโบของเราสัก
หน่อยและด้วยความใจดีใจดีเราก็เลยให้พี่แกยืมไปด้วยล่ะครับอย่าคามุยนะมึงนะ
แต่แล้วมันก็มีคนมาบอกเราครับว่าตอนนี้มันมีดันที่โลกหนึ่งอยู่ครับทำให้เจ้าสีได้วาร์ปข้ามมิติกลับมายังโลกที่หนึ่งและได้วิ่งไปวนสะพานมังกรเพื่อที่เราจะตามหาดันนั้นและเราก็ได้มาเจอดันที่แสนฟุ้งฟริ้งแล้วล่ะครับว่าแล้วเจ้า DZee หน้านวดก็ได้วาร์ปไปยังดันนั้นทันทีเลยและในดันนี้มันก็มีทั้งหมดสิบห้า wave เบาๆผมก็เลยวางทีมงานทั้งหลายแหล่ไว้ที่ด้านหลังของ map เพื่อที่จะคอยโจมตีพวกที่ผ่านมานะครับแต่แล้วคนที่เข้ามากับเรามันก็รีบแล้วเว้ย
พี่แกก็เล่นวางมั่วตัวไปทั่ว map เลยทำให้เรานี่งงกันเลยทีเดียวล่ะครับว่าแต่มึงวางสูตรไหนของมึงวะเนี่ย
แต่ผมนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ครับมึงจะวางยังไงก็เรื่องของมึง
เจ้าซีก็ได้ดูคนในทีมจัดการพวกมอนกันต่อไปทีละตัวสองตัวส่วนเรานะเหรอ
ไม่มีตัวไหนผ่านมาถึงกูเลยสักตัวเดียว
ผมก็ได้แต่วางและอัพทีมงานของเราต่อไปเพื่อว่าไอ้บอสของมันจะผ่านเพื่อนของเรามาได้และแล้วเราก็มาถึงรอบที่สิบห้าไอ้บอสหน้าส้นเท้าของมันก็ได้โผล่มาแต่มันก็มีเลือดถึง
ยี่สิบล้านกันเลยทีเดียว
ไอ้เพื่อนของเราที่วางมั่วๆก็ได้กระหน่ำใส่มันไม่ยั้งและเราก็เพิ่งมาเห็นล่ะครับว่ามันมีคนพาตัว damage พันกว่า
มาด้วยแหละมึงจะพามาทำไรล่ะเนี่ย
ซึ่งไอ้บอสรอบสุดท้ายมันก็อึดใช้ได้เลยครับทำให้พี่แกสามารถผ่านทีมงานเพื่อนของเรามาได้และแล้วมันก็มาถึงระยะการโจมตีของเรา
ทำให้พวกเราโจมตีมันอย่างกระหน่ำ
จนไอ้บอสของมันนั้นเละเป็น
ขี้ไปเลยล่ะครับ
และภาพก็ได้ตัดมาที่ลูกแก้วสีดำๆอันนึง
ว่าแต่มันคืออะไรล่ะครับเนี่ย
และในที่สุดเราก็ผ่านด่านนั้นมาได้ล่ะครับจากนั้นเจ้าซีก็ได้ซิ่งกลับมายังโลกที่สองและเราก็ได้ไปดูที่ summon ปรากฏว่ามันมีเจ้าผมแดงเข้าตู้อยู่แถมตัวนี้เราก็ยังไม่มีมันด้วยล่ะครับเราก็เลยจัดการลองสุ่มไป
แต่เกลือมันก็คือเกลือเนาะ
เจ้าซีก็ไม่ได้ตัวดีๆอะไรมาเลยล่ะครับ
ส้มนำหน้านี่ไอ้บ้าวนี่
จากนั้นเจ้าซีก็ได้จัดทีมงานตัวน้อยกันไหมเพราะว่าพี่แกอยากที่จะไปลงในโหมด story กันสักหน่อยนะครับซึ่งผมนั้นก็ได้ค้างอยู่ที่ story ที่ยี่สิบสอง wave ที่หกนั่นเอง
ว่าแล้วเรากับเจ้าแมลงสาบก็ได้ warp เข้าไปทันทีเลยครับ
และในด่านนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกเราก็แค่วางเจ้าอูริวเอาไว้เพื่อให้มันเป็นตัวโจมตีหลัก
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ frame rate ของเราก็จะตกนิดๆด้วยนะครับเนี่ยอ่ะขอข้ามกันเลยแล้วกัน
เจ้า DZee ก็ได้วางเจ้าอูริวแถมด้วยลูฟี่สุดโหดของเราและพี่แกก็จัดการอัพพวกมันจน max ทำให้เมื่อถึงรอบที่สิบห้าไอ้บอสหน้าส้นเท้าไดโนเสาร์ของมันก็ได้ออกมา
โอ้ my god
เลือดหกสิบล้านเลยนะครับเนี่ยแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่เพราะว่าลูฟี่จัดการหมัดยางยืดแบบโหดๆใส่มันฟิวชั่นกับพลังของเจ้าอูริวสยิวกิ้วจนไอ้บอสทั้งสองตัวของมันน่ะตายหาตายโหงและเราก็สามารถเอาชนะ story นี้มาได้ล่ะครับจากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนแปลงทีมงานของเราสักนิดหน่อยเพราะว่าผมจะไปลงในโหมด story กันต่อนะครับและเมื่อจัดการทีมงานเสร็จแล้วเจ้าซีก็ได้ warp ไปยัง story ที่ยี่สิบสามทันทีซึ่งไอ้ story นี้มันก็เป็น map ทะเลทรายของเรื่อง naruto นะครับ
ผิดถูกขออภัย
และใน map นี้ไอ้พวกมอนมันก็มีถึงสองทางแต่พวกมันก็สวนทางที่กลาง map กันด้วยแหละว่าแล้วเราก็ได้วางเจ้าอูริวไปเป็นตัวเปิดเอาไว้ที่เนินเขาด้านหน้าเมืองของเราและเจ้าซีก็ได้วางเจ้าหนวดดำเพื่อที่จะ slow พวกมันไปด้วยจากนั้นเมื่อมาถึงรอบที่แปดเราก็ได้วางเจ้าเอเรียนใจเกเรเกเรลงไปคู่กับเจ้าซิกเยเกอร์พี่ชายหัวกรวยของมัน
และคิดว่าในด่านนี้
เราก็ใช้เอเรนเหยียบย่ำพวกมันอย่างหนุกหนาน
แน่นอนล่ะค่ะอีดอก
เจ้าซีก็ได้ตามมาพวกอูริวและเอเรนต่อไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ไอ้พวกมอนมันก็โผล่มาเยอะมาก
มาจากกับขบวนรถไฟเลยล่ะครับพี่น้อง
ทำให้เจ้าซีจัดการเรียกไอ้หน้าบื้อเอเรนมาพร้อมกับไททันมาหือมาจำนวนมากและพวกมันก็จัดการเหยียบพวกมอนอย่างเมามันเลยล่ะครับ
เอาส้นตีนไททันไปแดกซะ
และแล้วเมื่อถึงรอบที่สิบสี่การ skip auto มันก็ได้ปิดลงและเราก็ไม่สามารถข้ามไปยังด่านที่สิบห้าได้เพราะว่าพวกมอนมันโผล่มาเยอะเกินล่ะครับและเราก็ได้ค้างอยู่ใน wave ที่สิบสี่อยู่นานมากแต่เจ้า DZee และเจ้าแมลงสาบก็ได้ต้านพวกมันเอาไว้เรื่อยๆแต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นไอ้พวก monster ก็ผ่านพวกเราไปได้แบบหน้าตาเฉยเลย
เฮ้ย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 มึงเกรงใจกูบ้างนะเฮ้ยกูยืนหัวโดยอยู่ตรงนี้เนี่ย
จนในที่สุดพวกมอนมันก็วิ่งมาถึงเมืองของเราและเราก็แพ้ไปในด่านนี้เลยล่ะครับ
ภาษาใต้บ้านผมเรียกว่าแพโบละครับแบบนี้
มันเลยทำให้ผมได้กลับมาจัดทีมงานของเรากันไหมเพื่อที่เราจะเอาชนะ story นั้นให้จงได้และมันก็ทำให้เราได้ใส่เจ้าบูมาไปในทีมงานอีกตัวเพื่อที่เราจะฟาร์มตังให้เร็วขึ้นนะครับว่าแล้วเจ้าซีนานวดก็ได้กลับมายัง story นั้นอีกรอบทันทีและเมื่อมาถึงเราก็จัดการฟาร์มตังอย่างรวดเร็วเพราะว่าเรานั้นจะรีบสร้างเอเรียนเอาไว้ทั้งสองสามตัว
เพื่อพี่แกเหยียบส้นตีนพวกมันนะครับ
แต่เราก็ยังไม่ลืมความผิดพลาดของรอบที่แล้วทำให้ผมได้รีบสร้างเจ้าอูริวเอาไว้ที่ด้านหลังเผื่อว่าพวกมันจะผ่านมาได้
ได้อีกล่ะครับ
ผมก็รีบฟาร์มและรีบสร้างต่อไปเรื่อยๆจนเมื่อถึงรอบที่สิบสี่การ skip wave มันก็ต้องหยุดกันอีกครั้งเพราะว่าพวกมอนนั้นมีเยอะเกินไป ผมกับเพื่อนก็เลยช่วยจัดการพวกมอนที่ค้างอยู่ใน map ซึ่งมีประมาณ หกหมื่น ล้าน
ตัวได้มั้งเนี่ยเยอะไปนะครับพี่บ่าวมันเยอะเกินไป
และผมก็ได้รอเวลาที่พวกมอนมันจะเข้าระยะการโจมตีของเรา
ซึ่งพวกมันก็เดินช้ามากเลยล่ะนี้
และแล้วเมื่อเข้าระยะเจ้าซีก็จัดการเรียกพี่พีเสดิร์ดมาทันทีจนทำให้พวกมอนโดนเหยียบย่ำจากส้นเท้าอันใหญ่ยักษ์จนราบคาบไปหน้ากลองชุดเลยล่ะครับและมันก็ทำให้เราผ่านมาถึงรอบสุดท้ายของ story และบอสหน้าสุดตีของมันก็ได้โผล่มาแต่มันมีเลือดถึงเจ็ดสิบกว่าล้านกันเลยนี้มึงจะเยอะ
เกินไปไหมวะ
มันก็เลยทำให้เจ้าซีต้องเรียกเอเรนมาถึง สามสี่ รอบเพื่อที่เราจะจัดการพวกมอนและลดพลังของบอสมันจนเราสามารถลดจำนวนพวกมันให้เหลือเพียงแค่น้อยนิดและเราก็ได้รอเวลาให้บอสของมันเข้าระยะการโจมตีของเราแต่พี่แกนั้นก็เดินช้ามาก
เร็วบ้างก็ได้นะครับพี่บ่าว
จากนั้นเมื่อเข้าระยะปุ๊บเราก็กระหน่ำโจมตีใส่มันปั๊บทั้งอูริวอูซุย
กระหน่ำใส่ไม่ยั้งเลยล่ะอีดอก
จนทำให้บอสของมันนั้นตายหาไปและเราก็ผ่าน story นั้นมาได้ล่ะครับ
<laughs> ผ่านมาได้เฉยเลยนี่
จากนั้นผมก็ได้ออกมาตั้งหลักกันสักหน่อยและก็ได้ไปดูในตู้ล่ะครับว่ามีตัวอะไรโผล่มา
มาไหมเนี่ย
แต่มันก็ยังไม่มีตัวที่เราอยากได้กันเลยและแล้วเจ้า DZee หน้านวดมันก็อยากที่จะลงในโหมด story กันอีกทำให้เราได้เข้ามาเลือกในด่านที่ ยี่สิบสาม wave ที่สองทันทีล่ะครับเมื่อเข้ามายัง map เราก็ได้วางเหมือนเดิมเป๊ะๆนั่นก็คือวางเจ้าอูริวและทีมงานฟาร์มตังต่อไปเหมือนเดิมล่ะครับแต่แล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้สักอย่างและจู่ๆเราก็หลุดไปเลย
อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ทำให้ผมกับเพื่อนต้องรีบกลับเข้าไปในโหมด story นั้นอีกครั้งและได้ warp ไปยัง map นั้นทันทีเลยผมก็ได้รีบฟาร์มตังเพื่อที่จะวางเอเรนไว้เยอะๆแต่เราก็ต้องเสียเงินให้กับการวางเจ้าหนวดดำเหมือนกันแต่ผมก็คิดว่าในรอบนี้เราน่าจะวางเจ้าอูซุยลงไปบ้างแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเรายังไม่ได้วาง
มันเลยล่ะครับ
เจ้า DZee ก็ได้รีบอัพเจ้าอูซุยแต่แล้วในด่านนี้มันก็มาค้างอยู่ใน wave ที่สิบสามเลยครับทำให้พวกเราต้องรีบจัดการพวกมันใน map ให้หมดไปซะก่อน
โอ้โหแม่เจ้าเว้ย
มาเหมือนรถไฟเลยนี่พวกมึงและเจ้าอูซุยของเราก็ยังทำหน้าที่ได้ดีจนพี่แกสามารถจัดการพวกมันทั้งหมดไปได้จากนั้นเราก็ได้สู้กับพวกมันจนมาถึงรอบที่สิบห้าได้สำเร็จและบอสของมันก็ได้โผล่มา
และเลือดของมันก็โคตรที่จะเยอะเหมือนเดิม
อ้าวข้าน้อยจะไหวไหมล่ะครับน้องรักเรากับเพื่อนก็ได้ช่วยกันสู้อย่างเต็มที่และก็ได้เรียกเจ้าเอเรียนมาช่วยเหยียบย่ำพวกมันอีกด้วยและแล้วพวกเรานั้นก็ได้เผลอมันก็เลยมีพวกนักวิ่งหลุดไปได้แล้วเว้ยผมก็พยายามต้านเอาไว้สุดชีวิตแต่เลือดของมันก็เยอะซะเหลือเกินจนมันวิ่งชนเมืองของเรานั้นแตก
ไปเลยล่ะครับอ้าวเสียดายอุตส่าห์มาถึงรอบที่สิบห้าแล้วนะเนี่ย
เมื่อออกมายัง map กลางผมก็ได้ดูในกระเป๋าของเราว่ามีตัวไหนเป็นธาตุไฟบ้างหรือเปล่าเพราะว่าใน story ที่เราแพ้เมื่อกี้มันก็มีตัวธาตุพืชเยอะเราก็เลยคิดว่าเอาธาตุไฟไปสั่งสอนสักหน่อย
อะไรอย่างงี้นะครับ
แต่ทีมงานของเรามันก็ไม่มีตัวธาตุไฟเลยแต่ผมก็ได้เจอเจ้าตัวน้อยตัวหนึ่งที่มีชื่อว่านักรบยอด
เดี๋ยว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 หยุดก่อนเดี๋ยวนักรบยอดยอดอะไรวะยอดพราวไหมล่ะมึง
แต่ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยลองใช้เลยครับเราก็เลยว่าไปยังโหมด training เพื่อที่เราจะลองใช้เจ้าตัวนี้ดูว่า damage ของมันจะเจ๋งหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าไอ้หัวแดงตัวนี้
แม่งโคตรกากเลยว่า
ทำให้เรานี่หมดหวังกันเลยล่ะ
ครับหมดนะความหวังนั่งน้ำตาริน
ข้าวปลา
ไม่กินนะหนังกินละแต่แกล้งเปล่าๆ
ทำให้เจ้า DZee ต้องพักการลง story กันก่อนและเราก็อยากที่จะลงในโหมด Infinity เพื่อที่จะเอา gem กันสักหน่อยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปลงอินกันเราก็ได้มาดูในตู้สุ่มกันสักหน่อยและตอนนี้เจ้าบรูคมันก็โผล่มาพอดีทำให้ผมนั้นอยากได้มันมากเราก็เลยรีบซิ่งไปแลกเงินเขียวและได้รีบกลับไปสุ่มมันแต่พอสุ่มๆไปสุ่มๆมาสุ่มไป สามสี่ ทีเราก็ยังไม่ได้มันมาเลยล่ะครับ
พอครับพอเดี๋ยวหมดตังหลายบาทลาวแล้วนี้
ผมก็เลยจัดเตรียมทีมงานกันและรอบนี้เราก็เบื่อเบื่อกับด่านไก่ย่างในตำนานแล้วเจ้า DZee ขยิส้นตีน
ก็ได้ warp เข้าไปยัง map เอ ดี เอส Lobby เลยล่ะครับ
ซึ่งไอ้แบบนี้เราก็ไม่ได้เข้ามานานมาก
แล้วเหมือนกันนะเนี่ย
และในช่วงต้นเกมทีมงานของเราก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มกันก่อนเลยแต่แล้วเมื่อถึงรอบที่เจ็ดเราก็ต้องโตกระจายแล้วเว้ยเพราะว่าหนึ่งในเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกับเรา
พี่แกก็ได้วางเจ้าไก่ลงไป
แถมมันก็ไม่ได้เอาตัวฮิวเลือดฐานมาด้วยซึ่งไอ้ไก่ตัวนี้มันก็ damage แรงจริงนะครับ
แต่ข้อเสียของพี่แกก็คือพี่แกจะทำให้เลือดถ่านของพวกเราลดลงด้วย
ทำให้เราต้องรีบพิมพ์บอกกันเลย
No no please no
No! God, please, no! No! No!
จนพี่แกน่าต้องยอมขายมันไปเลยครับ
เกือบชิบหายแล้วไหมล่ะมึง
จากนั้นเราก็ได้ฟาร์มตังกันยาวๆและเราก็ได้มาสร้างเจ้ามีฮอกเอาไว้ที่หลังกำแพงที่สอง
แถมทีมงานของเราก็ได้มาวางตัวที่ตรงนั้นกันเต็มด้วยไหนลองทำว่าขึ้นหอคอยดูสิจ๊ะ
ฮิชฮิส ฮิสฮิสฮิสอืบอืบอืบ อืบขึ้นไม่ได้ว่ะเราน่าก็ได้ตามมาให้กับทีมงานของเราต่อไปเรื่อยๆ
แต่เดี๋ยวนะ
มึงมาสร้างบูมาไว้หน้าด่านทำไมล่ะครับเนี่ย
บ้าบอคอระฆังข้างขวา
จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาที่ด่านหน้าสุดเพื่อที่เราจะรับพลังงาน
จากการโจมตีด้วยล่ะครับอ่ะเฮ้ยสบายตัวจังเลย
และเมื่อถึงรอบที่เจ็ดสิบเจ้าเบบี้เบจิต้าของเพื่อนเรา
ก็ได้อาจกระหน่ำใส่พวกมันอย่างเต็มที่ขี้เต็มส้วม
จนหน้าเมืองของเรานี่ก็นำ
ตามบอลมากเลยล่ะครับ
และแล้วพวกมันก็ได้วิ่งเข้าระยะการโจมตีของเจ้ามีฮอกของเราจนทำให้เรานั้นมี damage ที่พุ่งกระฉูดมาแต่แล้วเมื่อถึงรอบที่เจ็ดสิบหกไอ้พวกมอนหน้าส้นตีนก็ได้วิ่งผ่านกำแพงที่สองมาได้ทำให้เรานั้นได้ต้านพวกมันเอาไว้แบบสุดชีวิตแต่สุดท้ายพวกมันก็ได้วิ่งมาถึงเมืองของเราและเราก็แพ้ไปในที่สุดเลยล่ะครับ
บ้านแตกสลายขาดอีกแล้วละจ้า
และเรื่องราวของ All Star Tower Defense The Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกียในคลิปนี้ก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้
ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ All Star Tower Defense The Series ใน อี พี นี้นะครับก็เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะครับ
หนึ่งพัน ก็พอเออ หนึ่งพัน นั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์และกดติดตามไปด้วยล่ะ
สวีเดสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บ